สวัสดีค่ะ วันนี้มีกระเป๋าถักจากเชือกร่มมาสอนถักกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกร่มดิ้นเงินนะคะ สองห่อเราจะใช้ประมาณอยู่หกขีดนะคะ แล้วก็ผ้าซับใน หูท่อใส่สายกระเป๋า ป้ายแฮนด์เมด หมุดรองก้นกระเป๋า หัวซิปสองหัวนะคะ แล้วก็รางซิป แล้วก็แผ่นรอง ก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ด้ายพร้อมเข็มเย็บไว้สำหรับสอยซับในนะคะ แล้วก็มีลูกปัดมุกขนาดแปดมิล สองถุง ชิ้นงานของกระเป๋านะคะ มันเราจะถักอยู่ทั้งหมดชิ้นงานจะมีอยู่สามชิ้นนะคะ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่งคือ ส่วนด้านหน้านะคะ ชิ้นด้านหน้า ด้านหลังเราก็จะถักเหมือนกันนะคะ ระหว่างชิ้นด้านหน้ากับด้านหลัง นี่คือชิ้นที่สอง สำหรับชิ้นที่สามนะคะ คือด้านข้าง แล้วก็ถักยาวจนถึง ก้นกระเป๋าเลยนะคะ เราจะถักด้านข้าง ยาวมาถึงก้นกระเป๋า แล้วก็มาด้านข้างอีก นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่สาม เราจะถักทั้งหมดอยู่สามชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการถักชิ้นที่หนึ่งด้านหน้าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มถัก เราจะร้อยลูกปัดก่อนนะคะ เราจะใช้ปลายของเชือกร่มนะคะ ใช้ไฟแช็กลนปลายให้มันแหลมแหลมแข็งแข็งหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วให้เราร้อยลูกปัดเข้าไปก่อน ก่อนที่เราจะถักนะคะ เราจะร้อยลูกปัดไปทั้งหมด แปดสิบสอง เม็ดนะคะ เราก็ร้อยให้มันเป็นพวงแบบนี้นะคะ ทั้งหมด แปดสิบสอง เม็ด ขั้นตอนในการถักนะคะ เราจะเริ่มถักด้วยโซ่ สามสิบเก้า โซ่นะคะ หลังจากที่ถักโซ่ได้ สามสิบเก้า โซ่แล้วนะคะ เราจะถักคอทอบนทุกหลัก สามสิบเก้า หลักนะคะ หลังจากที่เราถักคอทอบนทุกหลักสามสิบเก้าหลักแล้วนะคะให้เราพลิกกลับ แล้วก็ถักคอทอมาสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากคอทอมาสี่หลักแล้วหลักที่ห้านะคะเราจะถักคอทอ ลงไปในหลักนะคะโดยโดยควักเอาเส้นเดียวแบบนี้นะคะ ลงไปในหลักเดียวกันทั้งหมดแปดครั้งนะคะ แปด พอได้แปดแล้ว ให้เราดึงลูกปัดนะคะที่เราร้อยลงไปค่ะตอนแรก ร้อยลูกปัด แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง พอล็อกหนึ่งครั้งแล้วนะคะให้เรา แทงเข็มนะคะ ลงตรงหลักแรก แล้วดึง แบบนี้นะคะ ดึงห่วงลูด แล้วก็ล็อก ล็อกหนึ่งครั้ง จากนั้นคอทอไปอีกสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสี่แล้ว คอทอลงไปในหลักเดียวกันแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม พอแปดเราก็ใส่ลูกปัดนะคะ เราก็ร้อยลูกปัดตรงกลางใส่ลูกปัดแล้วก็ล็อก พอล็อกแล้วก็ แทงเข็มลงตรงหลักที่หนึ่ง ดึงห่วง ลูด ล็อก ตรงที่มันเป็นดอกนี่นะคะ ให้เราควักใช้เข็มควักเม็ดลูกปัดขึ้นมานะคะลูกปัดมันจะอยู่ด้านหลัง ควักลูกปัดขึ้นมาด้านหน้า มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกัน ควักดึงลูกปัดออกมาด้านหน้า แล้วก็ถักคอทอไปสี่ แล้วก็ทำเป็นดอกวงกลมนี่สี่นะคะ เออหนึ่งครั้งนะคะ พอโซ่ ถักคอทอไปสี่เราก็ทำ ตัววงกลม พร้อมใส่ลูกปัดแบบนี้หนึ่งครั้ง ทำสลับกันจนสุดแถวนะคะ หลังจากที่ถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ มันจะจบด้วยคอทอสี่หลักนะคะ มันจะมีดอกแถวแรกจะมีดอกอยู่ทั้งหมดอยู่เจ็ดดอกนะคะ ต่อไปแถวต่อไปให้พลิกกลับ แล้วถักคอทอบนทุกหลักนะคะ ให้ได้สามสิบเก้าหลัก เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ถักคอทอมาจนสุดแถวแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับ แถวต่อไปจะเป็นแถวดอก ที่ทำดอกนะคะ เราเราจะถักคอทอมาสองหลัก จากนั้น ถักคอทอลงไปในหลักที่สาม แปดครั้งนะคะ แปด พอแปดแล้วก็ใส่ลูกปัดนะคะ จากนั้นก็ถัก ไปอีกสี่นะคะ คอทอไปอีกสี่หลัก แล้วก็ทำดอกไม้นะคะ มันก็จะสลับเรียงกันแบบนี้นะคะ เราก็ถักจนสุดแถว หลังจากที่เราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ มันจะจบด้วยคอทอหนึ่งหลักนะคะ ตอนเริ่มเราเริ่มสองนะคะ แต่เวลาเราจบมันจะเหลืออยู่หนึ่งหลัก ตอนแถวแรกที่เราทำดอกไม้วงกลมนี่นะคะ มันจะคอทอสี่ แล้วก็จบด้วยคอทอสี่เหมือนกันนะคะ พอดอกไม้แถวที่สองมันจะเริ่มคอทอสองจบด้วยหนึ่ง แถวต่อไปมันก็จะสลับกันนะคะ เราจะถักทั้งหมด ให้ให้มันมีดอกไม้แบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด แถวนะคะ ดอกไม้มันก็จะเรียงกันสลับกันแบบนี้ หลังจากที่เราถักครบ ทั้งหมดดอกไม้มีทั้งหมด สิบเอ็ด แถวแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านหลังถักคอทอ เราจะถักคอทอพลิกกลับไปมาทั้งหมด สาม แถวนะคะ ต่อไปเราก็จะถักคอทอ ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอครบห้าแล้วนะคะ เราจะใส่ หูท่อนะคะ สายกระเป๋าถักเข้าไปด้วย เราจะถัก ทั้งหมดอยู่สี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็ถักปกติ ไปอีกนะคะ จนมาถึง ก่อนที่จะมาถึง สุดท้ายนี่นะคะ เราก็นับเข้าไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลัก แล้วก็คอทอล็อกติดกับ ตัว หูท่อใส่สาย สายกระเป๋านะคะ อีกสี่หลักนะคะ รวมนับทั้งหมด จากซ้ายมือนี่นะคะ เข้ามาอยู่เก้าหลัก หลังจากที่ถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ ใส่หูท่อสองตำแหน่ง จากนั้นก็ให้เราพลิกกลับ พลิกกลับแล้วถักคอทอบนทุกหลักขึ้นไปอีก สามแถวนะคะ หลังจากที่เราถักขึ้นมาสามแถวแล้วนะคะ มันจะรวมทั้งหมด กับแถวแรกเป็นทั้งหมดเจ็ดแถวนะคะ แถวที่แปดเราจะถักคอทอริ้วหลักอยู่หนึ่งแถวนะคะ ถักคอทอริ้วหลักเราจะควักเอาเส้นเดียวนะคะ แล้วก็ถักแบบนี้จนสุดแถวนะคะ หลังจากที่เราถักคอทอริ้วหลักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักคอทอล่มรอบ สี่เหลี่ยมนี่นะคะ หนึ่งรอบเริ่มจากด้านซ้ายลงมานะคะ ถักคอทอแล้วก็ด้านล่าง ด้านขวา แล้วกลับมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นด้านซ้ายนะคะ หนึ่งรอบก็เป็นอันเสร็จชิ้นงานที่หนึ่งชิ้นด้านหน้านะคะ สำหรับชิ้นงานที่ชิ้นที่สอง ด้านหลังเราก็จะทำเหมือนกับชิ้นที่หนึ่งนะคะ เราจะทำแบบเดียวกันแบบนี้สองชิ้น ต่อไปชิ้นงานที่สามนะคะ เราจะถักด้วยโซ่ สิบสาม โซ่นะคะ จากนั้นถักคอทอบนทุกหลัก สิบสาม หลัก จากนั้นพลิกกลับนะคะ เราจะถักคอทอพลิกกลับไปกลับมาทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด แถวนะคะ หลังจากที่ถักคอทอได้ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด แถวแล้วนะคะ จากนั้นเราจะถักคอทอวนรอบ รอบสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนี่นะคะ หนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่เราถัก ชิ้นที่สามเสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดแผ่นรอง ก้นกระเป๋าขนาดเท่ากับ แผ่นชิ้นที่สามนี่นะคะ เราจะวัดทาบจาก ขอบสี่เหลี่ยมชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองนี่นะคะ ตัดประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นก้นกระเป๋านะคะ มันจะถักออกมายาวๆ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนของด้านข้างของกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะ เราจะเจาะมุมสี่มุมแล้วยึดด้วยหมุดรองก้นกระเป๋า สี่ชิ้นนะคะ หลังจากที่เราใส่แผ่นรองแล้วนะคะ เราก็ตัดผ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆมาทำซับในนะคะ เย็บติดกับกระเป๋าเลยนะคะ สำหรับชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สอง เราจะใช้รางซิปนะคะ เบอร์ห้า แล้วแต่ว่าเราจะใส่หัว กี่หัวนะคะ แล้วก็ตัดให้มันเลยออกมาแล้วก็ใช้ผ้าเย็บตรงปลายรางซิปนะคะ ทั้งสองข้าง เผื่อออกมายาวหน่อยเวลาเราลูดกระเป๋ามันจะได้ปากกระเป๋ามันจะได้กว้างๆนะคะ เวลาเรา เย็บซิปติดให้ด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ มันตรงกันอย่าให้มันเบี้ยว เวลาเราเอามาประกอบเข้ารูปสามชิ้น ซิปมันจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ เราก็เย็บสอยรางซิป ติดชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะ เย็บซับในนะคะ เป็นผืนสี่เหลี่ยม มาวางทาบ แล้วก็เย็บ เย็บให้ติดกับชิ้นงานชิ้นที่หนึ่งที่สองนะคะ เราจะทำกระเป๋าด้านในก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าด้านใน ทั้งสองข้างเราจะสอยตัดผ้าแล้วก็สอยเย็บติดกับชิ้นงานทั้งสองชิ้นนะคะ หลังจากที่เราเย็บซับในติดกับชิ้นงานกระเป๋าที่เราถักไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบชิ้นงานกันนะคะ ก่อนที่เราจะถักเย็บชิ้นงานให้ติดกันนะคะ เราจะใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายนะคะ ทำเครื่องหมายยึด ชิ้นงาน ตรงก้นก่อนนะคะ โดยให้มุมมัน เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้าง เราจะทำ หนึ่งจุดนะคะ ด้านบนด้านล่าง สองจุด สามจุด สี่จุดนะคะ หลังจากที่เรา ใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะถัก ให้ชิ้นงานมันติดกันนะคะ วิธีถักนะคะ เราจะ ต่อเชือก แล้วก็จะถัก เลื่อนห่วงนะคะ โดยควัก เอาเส้นด้านในของแต่ละข้างนะคะ ถักเลื่อนห่วง ควักแล้วก็ลูด ควักเส้นด้านในนะคะ สองเส้น ข้างละหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ดึงลูด เราก็ถักรอหอให้มันติดกันจนครบรอบทั้ง รอบกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะ หลังจากที่เราถักกระเป๋าทั้งสามชิ้นติดกันหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถักสายกระเป๋า มาใส่กับหูท่อ ทั้งสองข้างนะคะ สำหรับสายกระเป๋านี่ให้เข้าไปดูใน YouTube พิมพ์คำว่าถักสายกระเป๋าเชือกร่มลายเกลียวตรงนะคะ เราก็ถักตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่สายทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ติดป้ายแฮนด์เมดตรงกลาง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าถักจากเชือกร่ม